สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะมารีวิวจาจังกัมมี่นะคะ นี่หนูเห็นมัน
ตะกร้านะลูกตะกร้า
ฮิตนะคะ อันนี้มาเหลือชิ้นเดียวในเซเว่นเลยนะคะ แม่ไปถามพนักงานนะคะ แต่ถ้าไม่หาไม่ก็คือ
ไปหามาหลายที่แล้วไม่มี
ใช่หามาหลายที่แล้วไม่มีนะคะ ก็มาเจอที่นี่เหรอ
ที่สระแก้วบ้านเราไปกรุงเทพสองเซเว่นไม่เจอ
ที่สแกบ้านเรา <laughs> หาตั้งแบบหลายเซเว่นแล้วค่ะ นี่แล้วก็แกะสกอตเทปนะคะ
กลับหัวกลับหาง
กับ
นั่นถูกแล้ว
อ๋อ
มามาแกะให้ไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะโอ้นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะมีส้อมมาให้ นี่ส้อมเล็กๆ ก็จะมี น่าจะเป็นผง popping candy นะคะ ไปก็จะเป็นถั่วถั่วนี้นะคะ
มาแม่ตัดฮะ
แล้วก็จะมีไข่ดาว แล้วก็อะไรอ่ะ
นั่นเราดีแท้หมดเลยลูกเซเว่นเป็นของเขาหมดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ว่ารุ่น
เอ๊ะ หรือว่ามันคือเครื่องปรุงอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะดูก่อน
ต่างกันยังไงใช่ไหมคะรุ่นนี้เป็นรุ่นผสม ผสมที่ทำบ่อยๆของเสียทำได้
มันคืออะไรอ่ะอะไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรแต่ก็ใส่ไปเถอะ อันนี้ก็คือซอสนะคะ อันนี้ก็คือเส้น
มันก็คือเยลลี่ไงลูก
เรามา
ทั้งหมดมันคือเยลลี่มา
ลองเทกันเลยนะคะ
ตัดให้ฉันตัดให้ไหม
นี่นะคะก็เป็นกันใช่กัน มันมีรอยฉีกให้อยู่แล้วแต่ทำไมเราต้องตัด
เพื่อความรวดเร็ว
โอ้โอ้ถ้วยหกนี่นะคะ แกะมาแบบนี้เลย
เหมือนบะหมี่เนาะ
มันก็บะหมี่จาจัง ต่อไปเราใส่อะไรต่ออะ
อันนี้เดี๋ยวคุณแม่ตัดให้
ได้จะใส่ ไข่ดาว อย่าเพิ่งใส่
ไม่ใช่แม่จะตัดให้หนูไง
นี่นะคะ
มันจะได้ง่ายขึ้นแอบแอบมาโชว์ตัวนิดนึง
ก็แกะนะคะ ค่ะ
เราต้องเป็นผู้ช่วยที่ดีของลูกเราต้องเป็นผู้ช่วยที่ดีของลูก
แล้วแกะไป นี่นะคะ ไข่ดาว นี่ก็เป็นไข่ดาวก็หอมนะคะ เป็นกลิ่นโคลา
อ่าแล้วหนูก็วางให้มันสวยงามไข่ดาวไว้ตรงกลางดีไหมคะ
ไข่ดาวไว้ตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางเหรออ่ะใส่แล้ว
นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วนะคะ นี่ค่ะจาจังเมียก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สอง